ได้เวลาชิม คำใหญ่ๆแบบนี้เลย ดูควันครับ หอมมากเลยอ่ะ สุดยอด เป่าก่อนครับ มันร้อน สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆทุกท่านนะครับผม สำหรับในเย็นวันนี้นะครับ ผมก็เลิกงานมานะครับ เพิ่งเลิกงานมา พอดีได้วัตถุดิบครับ นี่มาดูเลย นี่ อันนี้เป็นวัตถุดิบหลักนะครับ เขียดนะครับ เป็นเขียดนะครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะครับ ชาวบ้านเปิ้นก็ไปหาเขียดในตอนกลางคืนนะครับผม ก็ซื้อมา 40 บาทครับ นี่สองถุงนะครับ ถุงละ 20 นี่ มาดูครับ ไข่เต็มท้องเลย เขียดนะครับ วันนี้จะคั่วแคเขียดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ คั่วแคแบบเมืองเหนือนะครับ อร่อยแน่นอนครับผม มาดูเครื่องแกงของคั่วแคเขียดของผมนะครับ นี่มาดูครับ ก็มีข่านะครับ ข่าซอย ตะไคร้ซอยนะครับ มีหอมขาวนะครับ มีหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ หอมแดงนะครับ กะปิ มีพริก มีขมิ้น มีชุดเครื่องเทศครับผม อันนี้เป็นใบมะกรูดนะครับ เวลาเราทำเสร็จแล้ว เราก็ฉีกใบมะกรูดใส่นะครับ นี่ วันนี้คั่วแคเขียดนะครับ มาดูผักที่เราจะใส่ในคั่วแคนะครับ จะมีผักหลายๆชนิดเลยนะครับผม มาดูครับ อันนี้เป็นมะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงทางเหนือจะเรียกว่าบะแขว้งนะครับ มีชะอมนะครับ มีชะอม อันนี้ก็เป็นใบตำลึงนะครับ ใบตำลึง มีดอกแคนะครับ มีถั่วฝักยาว มีมะเขือยาวนะครับ มันจะปนอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีลูกโดดครับ นี่ อันนี้ก็เป็นลูกโดด เดี๋ยวผมจะเอาลูกโดดใส่ตัวนะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องนะครับ ไปโขลกนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ โขลกเครื่องให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะเอาเขียดนะครับ เขียดมาเข้าเครื่องปั่นนะครับ วันนี้จะมาลาบนะครับ จะเอาเขียดใส่ในเครื่องปั่นเอาครับ มันรวดเร็วแล้วก็สะดวกดีครับนะ นี่ เดี๋ยวเขียดเข้าเครื่องปั่นเลย จะได้รวดเร็ว นี่ เทเข้าไปเลยครับ เทเขียดเข้าไปเลย เอาเขียดปั่นเลยครับผม สะดวกรวดเร็วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เอาเขียดไปปั่นรวดเร็ว บ่ต้องไปลาบ นี่ครับ ละเอียดแน่นอน พักไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องแกงก่อน คั่วแคเขียด คั่วแคกบนะครับ มันเป๋นของคาวนะครับ เฮาก็ต้องใส่ข่า ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่ขมิ้นเยอะๆ นะครับ มันจะแก้คาวครับนะ ขอตำเครื่องแกงก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ลุยกันเลย เอาเครื่องเทศใส่ไปก่อน เครื่องเทศ ตำเครื่องเทศก่อน เลิกงานมายังบ่ได้เปลี่ยนชุดครับ กะว่าจะไปปั่นจักรยานนะครับ แต่ก็มาเข้าครัวก่อนครับผม วันนี้ถ้าทันไปปั่นก็จะไปนะครับ ตอนนี้พริกแกงเฮาก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเฮาไปคั่วแคเขียดกันเลยนะครับ รับรองเด็ดแน่นอน ขอเตรียมกระทะ เตรียมอะหยังแป๊บหนึ่งครับผม วันนี้คั่วแคเขียดสุดยอดแน่นอน พอดีมันมีดอกข่าอยู่หน้าบ้านครับผม กำลังสวยๆ งามๆ เลย เดี๋ยวไปเก็บดอกข่าสักดอกนะครับ เอาไปใส่ตวย จะได้อร่อยอร่อย นี่ครับ ดอกข่ากำลังสวยๆ เลย เอาดอกข่าไปหนึ่งดอก แซ่บแน่นอนครับ ดูอากาศตอนเย็นครับผม ท้องฟ้าสวยๆ ไป เข้าครัวต่อครับนะนะ นี่ได้ดอกข่ามาแล้วครับ เอากระเด็ดเลย ดอกข่ากำลังสวยๆ เลย กินกับลาบนะครับ อร่อยสุดๆ เอาใส่แกงอ่อมนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ของกินลำอยู่ตี้คนมักครับ คำโบราณเปิ้นกล่าวไว้ พริกแกงก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เปิดแก๊สกันเลย เอาน้ำมันใส่นิดนึงครับ เอามาคั่วพริกแกงกันก่อนนะครับ คั่วพริกแกงหื้อหอมๆ ใส่น้ำมันไปแล้วครับผม ต่อไปก็เอาพริกแกงลงไปผัดเลย ผัดพริกแกงหื้อหอมก่อนนะครับ หอมแล้วครับ เสร็จแล้วก็เอาเขียดของเฮาลงไปเลย เอาเขียดลงไปคั่วกับพริกแกงก่อน กลิ่นสุดยอดเลยครับ เข้มข้น เครื่องแกงสุดยอด เอาน้ำลงไปนิดนึง วันนี้คั่วแคเขียดสูตรเมืองเหนือครับ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ หื้อเขียดสุกนะครับผม เอาน้ำล้างครกนิดนึง เทน้ำล้างครกลงไปเลยครับ ต่อไปเอาซุปไก่คนอร์ครับ ลงไปหนึ่งก้อนครับผม เพื่อความเข้มข้น กิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ นะครับ หรือว่าจะกิ๋นกับข้าวสวยก็ได้นะครับ เพื่อนๆ ต่อไปก็เอาผักตี้มันสุกยากนะครับ เป๋นมะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงลงไป นี่ เอาลูกโดดลงไปตวยครับผม ผมใส่บะแขว้งเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบครับ แล้วก็ประโยชน์ของบะแขว้งมันเยอะนะครับ เอาผักตี้มันสุกยากลงไปก่อนนะครับผม เขียดเริ่มสุกแล้วครับผม แล้วก็มะแขว้งตี้ใส่ลงไปก่อนหน้านี้ก็เริ่มสุกแล้วครับ ต่อไปก็เอาผักตี้เหลือนะครับ นี่ ผักตำลึง ดอกข่า ชะอมนะครับ ใส่เข้าไปครับผม ผักตี้เหลือใส่ลงไปเลย พอชะอมใส่ไปครับ กลิ่นชะอมออกหอมหอม บ่ได้ทำนานแล้วครับ คั่วแคเขียด พอดีวันนี้มีคนเอาเขียดมาขายนะครับ มันมีสองถุงพอดีครับ ก็เลยซื้อมาครับผม ต่อไปก็รอผักสุก เติมผงชูรสลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายครับกะกะเอา มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆผักต่างๆสุกแล้วครับผม นี่ก็เป็นคั่วแคเขียดแบบเมืองเหนือนะครับ หอมหอม เริ่มได้ที่แล้วครับต่อไปก็สุดท้ายมาก็ฉีกใบมะกรูดครับ ใส่เข้าไป ใส่ใบมะกรูดเข้าไปครับ ฉีกเอาครับง่ายดี บ่ต้องพิธีรีตองครับ ทำกินเองครับ หอมขนาดครับนะ มากินด้วยกันเด้อพี่น้องต่างเหนือต่างใต้อีสาน ต่างประเทศก็ดีครับ ได้ทีแล้วครับใส่ใบมะกรูดไปแล้วปิดแก๊สเลย หอมหอม ได้เวลาชิม ได้เวลาชิมครับ อุ่นๆฮ้อนๆมีข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียว หอมมากเลย สุดยอดแต่ครับอร่อยมาก เยี่ยม พี่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคั่วแคเขียดแบบเมืองเหนือนะครับผมลองไปได้ทำกันดูนะครับถ้ามีเขียดนะครับ อร่อยแต่ครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมช่อง อ้ายโอ๋ Fishing เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ขอรบกวนกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับคือตัวนะครับผมเป็นกำลังใจให้ตัวนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานต่อครับพี่ๆนะเพื่อสุขภาพครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ